สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย นี่คือต้นกวักอะไรหรือคุณตาวิถีไทย นี่คือกวักโพธิ์เงิน ไหมนี่ใบของเขา เส้นสีขาวๆแทรกแจกออกมาข้างๆใบแบบนี้ คือเรียกว่า กวักโพธิ์เงินนะนี่ลักษณะของต้นจะเป็นแบบนี้ แล้วต่อมาก็เป็นกวักโพธิ์ทองเห็นไหมนี่ กวักโพธิ์ทองนะจะเป็นใบที่แบบว่า เป็นสีทองเห็นไหมเป็นสีทอง สวยงามนะ กวักโพธิ์เงินและกวักโพธิ์ทองนี้จริงๆแล้ว เขา มี ความสวยงาม เป็นทุนเป็นต้นทุน มีความสวยงามเป็นต้นทุนเห็นไหม ป้าคุณตาวิถีไทย เที่ยงนี้ ทำไมถึงเอาต้นสวยๆมาให้ดู ต้นไม้มงคลด้วยเห็นไหมนี่ ต้นกวักโพธิ์เงินและกวักโพธิ์ทอง นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้ว ยังเป็นต้นไม้ประดับสวยงาม หลายคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย กวักโพธิ์เงินและกวักโพธิ์ทองนี้ ต้องปลูกคู่กันนะปลูกคู่กัน โพเงินและโพทองของคู่กัน เห็นไหมเงินกับทอง <laughs> สวยงาม แล้วยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศอีกด้วยหลาย ทำไมถึงเรียกต้นไม้ฟอกอากาศเพราะว่า ธรรมชาติของต้นไม้นี่ก็จะมีคุณสมบัติในการ ฟอกอากาศ คลายออกซิเจนออกทางใบ เวลาที่เราอยู่ใกล้ๆเขานี่มันสีรู้สึกสดชื่น เพราะเขาคลายออกซิเจนออก และหลังจากนั้นนอกจากนั้นยังเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ คุณครู หลายท่าน หรือคุณครูบางท่านเอาต้นกวักโพเงิน และกวักโพทองนี้มาบูรณาการกับการเรียนการสอนนะ ในสวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียน ให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสี ได้บันทึก นี่ได้จดชื่อว่านี่คือกวักโพทอง นี่คือกวักโพเงินนะทีนี้ นอกจากนั้น ยังเข้าไปถึงในรั้วมหาลัยนะ ในรั้วมหาลัยนี่ นิสิตนักศึกษาได้รับมอบหมายจากอาจารย์บอกว่าให้ไปสืบค้นหาต้นกวักโพธิ์เงิน และกวักโพธิ์ทองมีประวัติความเป็นมาอย่างไรเนาะ ทำไมถึงเรียกกวักโพธิ์เงิน ทำไมถึงเรียกกวักโพธิ์ทองนี่พวกเธอไปหาข้อมูลมานะพวกเธอไปหาข้อมูลมาและอีกประการหนึ่ง หลังจากที่โพสต์ลงไปแล้วนะหลายคนก็บอกว่า นี่ คือต้นไม้แห่งการสร้างรายได้คุณตาวิถีไทย เราสามารถที่จะซื้อขายต้นอันนี้ได้เนาะ บางคนบอกเอาไปซื้อเอาไปขายในตลาดก็ได้อยู่บ่ มันขายได้อยู่บ่ ขายได้นะเพราะต้นกวักโพเงินและกวักโพทองนี่ เป็นต้นไม้แห่งการสร้างรายได้ บ่แม่นต้นไม้ที่บ่มีคุณค่ามีราคาได้มีคุณค่ามีราคานี่โพสต์ลงไปอินเทอร์เน็ตก็มีคนถามซื้อ มีขายไหมคะโพเงินและโพทองว่าซั่น ปาทิโทเห็นบอก มีคนถามซื้อแสดงว่าเป็นต้นไม้ที่มีคุณค่ามีราคา หรือจะเอาไปเป็นของฝากของที่ระลึกให้กับคุณยาย
ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆวันนี้เที่ยงนี้ยายได้กวักโพเงินและกวักโพทอง มันช่างสวยอะไรแบบนี้
ว่าซั่น
ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆเดี๋ยวยายจะทำคอนเทนต์ลง YouTube พอดีเลยนะ
ยายยูทูบเบอร์เอาไปทำเป็นคอนเทนต์ลง YouTube ได้สบายมากมีคนติดตามนะ เพราะว่าคนชอบต้นไม้มงคลนี่บ่ว่าจะเป็นกวักโพเงินและกวักโพทองนี่ถ้ามีคนโพสต์ลงโดยเฉพาะคุณยายนี่โอ้ผู้ติดตามหลายนะ <laughs> เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเที่ยงวันนี้ก็คือกวักโพเงิน และกวักโพทองไม้มงคล ไม้ประดับสวยงามไม้ฟอกอากาศไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ ครับ ท่านผู้ชม